สวัสดีครับผม วันนี้โชควารีบาดาลนะครับ เรามาลงพื้นที่เจาะบ่อบาดาลที่ อำเภอศรีสงครามนะครับ จังหวัดนครพนม ปรากฏว่า น้ำบ่อนี้แรงมาก แต่ เป็นน้ำเค็มครับ เราเจาะไปเจอน้ำเค็มอยู่ที่ 47 เมตรครับบ่อนี้ มีตาน้ำจืดอยู่ที่ 15 เมตร รูแรกเป็นน้ำจืดนะครับ น้ำมันยังไม่แรงเราก็เลยเจาะลงไปเรื่อยๆ ก็ไปเจอน้ำเค็ม ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับบ่อนี้ คือเราไม่เคยมาแถวนี้ครับ เนี่ยน้ำเค็มมันจะเป็นลักษณะนี้ครับ มันจะมีฟอง ฟอดเลยครับเนี่ยเดี๋ยววิธีดูน้ำเค็มนะครับ เวลาเจาะบาดาล ถ้าเจาะไปแล้วมีฟองขึ้นมาเยอะๆเนี่ยให้ท่านสันนิษฐานได้เลยครับ น้ำบ่อนี้เค็ม ซึ่งมันใช้อะไรไม่ได้ครับ ตอนนี้เรากำลังดึงท่อขึ้นละ คือเราไม่เอาครับ ถามว่าตังอยากได้ไหมแต่อยากได้ครับ ถ้าเอาไปก็นอนไม่หลับครับบ่อนี้ นะครับ ก็จะทำการเจาะใหม่ครับ แต่คงเจาะไม่ลึกครับ คือพื้นที่นี้เราก็รู้แล้วว่าเราเจาะลึกลงไปแล้วมันเป็นน้ำเค็ม ทีนี้บ่อต่อไปแถวพื้นที่นี้ก็จะ คงเจาะลึกไม่ได้ครับ ก็คงต้องได้คุยกับลูกค้า ตอนนี้ลูกค้าไม่อยู่นะครับ แก เข้าไปที่บ้าน เราก็ได้บอกกับลูกค้าแล้วครับว่าน้ำมันเค็มก็ใช้อะไรไม่ได้หรอก ก็ทำการถอนสมอขึ้นละ ก็ฝากถึงทุกท่านนะครับที่จะทำการเจาะบาดาล ก็ให้ดูดีๆครับเนี่ยวิธีดูน้ำเค็มก็คือ มันจะเป็นฟองนะครับ เวลาเจาะขึ้นมา ถ้าใช้ระบบเครื่องลมนะครับ ระบบแอร์เนี่ยเราจะรู้เลยครับ ว่าน้ำในบ่อมันเป็นลักษณะยังไง เพราะน้ำมันจะพุ่งขึ้นมาให้เราเห็นครับผม นะครับ ก็ดูดีๆนะครับ ระวังจะได้ไม่โดนหลอกครับผม โอเค วันนี้ก็เท่านี้ครับ สวัสดีครับ